ทะคือพ่อคือครูคือผู้ให้ น้ำพระทัยใสสะอาดดั่งหยาดฝน ทะทรงมีคำว่าให้เต็มกมล ที่ทั่งท้นเพื่อประชาทุกนาที ทะทรงมีพระราชปารภ ให้ค้นพบนักเรียนมีเกียรติศรี ทั้งมีเรียนมีธรรมนำชีวี ใช้วิถีแห่งทางอย่างพอเพียง เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ได้สืบสานความดีสร้างชื่อเสียง ในวันนี้พัชระพร้อมน้อมนำเรียง ร้อยเรื่องเรียงแสดงผลงานเอ่ยสวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน นักเรียนรางวัลพระราชทานที่เคารพ กระผมนายพัชระเกษร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านหมากแข้ง จังหวัดอุดรธานี ผู้รับการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทานครับกระผมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บิดาชื่อนายสมพรเกษร ปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้ว มารดาชื่อนางอังคนางศรีวงศา ปัจจุบันประกอบอาชีพข้าราชการครับ
เส้นฮัท แอสเซนฮัท
กระผมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า ที่โรงเรียนอุดมสังวรวิทยา จังหวัดสกลนคร ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนบ้านหมากแข้ง จังหวัดอุดรธานี ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนบ้านหมากแข้ง จังหวัดอุดรธานี และปัจจุบันกระผมศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหมากแข้ง จังหวัดอุดรธานี แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับ
นักเรียนเตรียม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินด้วยความยินดียิ่งครับ